อิสานบ้านดงบังครับ วันนี้ก็มาอัปเดต บักสีดา ฝรั่งหงเป่าสือที่ได้ปลูกไว้ สั่งกิ่งตุ้มตอนมาปลูก ปลูกก็บ่ได้ยกร่องยกแปลงบ่ได้ไถได้พรวนหยัง ตามสไตล์ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกเลยเนี่ย <laughs> หญ้าเต็มเลยเนี่ย <laughs> นาด ขุดหลุมแล้วก็ปลูก รดน้ำอย่างเดียว วันนี้ก็เขาแตกตาออกมาแล้วเริ่มแตกตาออกมาเห็นแล้ว พอแตกตาออกมาเห็นที่นี่ก็ต้อง ขยายหลุมพรวนดินรอบโคนต้น แล้วก็ต้องหา ปุ๋ยคอกมาใส่เขาละบัดนี่ เพราะว่าแตกตาออกมาแล้ว ทุกต้นแล้ว เกือบทุกต้น บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย ขุดหลุมหมกป่าไว้นี่ ปลูกหมกป่าไว้เลย <laughs> ตามสไตล์อีสานบ้านดงบังละ ฝรั่งกิมจูที่ปลูกไว้ก่อนก็คือกัน บ่ได้ไถได้พรวน ที่นี่ หลังจากเพิ่นปลูกมันแล้วก็ สั่งกิ่งพันธุ์มาก็ขุดหลุมปลูกเลย หมากไอ้ฝรั่ง กิมจูที่ว่าอายุนี่ก็ได้2 ปีแล้ว เกือบ2 ปีแล้วเหลืออีกเดือนหนึ่ง2 ปีรุ่นนี้ รุ่นหลัง ตอนนี้ก็กำลัง เร่งเอายอด เอาหน่วยรุ่นใหม่ กำลังงามแล้ว แตกช่อดอกมาหลายแล้ววันนี้ก็มาพิจารณาเบิ่ง ไอ้เจ้าหงเป่าสือที่ปลูกไว้นี่ก็แตกยอดออกมา ก็ต้องหาไอ้ พรวนดินละบัดนี้ พรวนดินแล้วก็ จะต้องหา ปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยละ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ แต่ว่าน่าจะติดแล้วเพราะว่าเขาก็แตกตาออกมา ตามกิ่งมาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องพรวนดินรอบโคนต้นแล้วก็ หาปุ๋ยคอกมาใส่ ปุ๋ยเคมีมาหยอดทนละล่ะ นี่แตกต่างมาหลายแล้ว ตามสไตล์ไป คือเบิ่งให้แตกตาซะก่อนติดซะก่อน ถ้าติดซะก่อนค่อย ขยายหลุม ค่อย หาฝุ่นมาใส่ ค่อยมาตัดหญ้าเอา หน้านี่หน้าแล้งก็ ตัดเอาเฉพาะ โคนต้น ในหลุมนี่ก็พอ เราก็หาวัสดุพวกฟางพวก หญ้าแห้งวัสดุมาคลุมดินให้เขา เพราะว่ามันจะเข้าเดือนนี้ก็เดือน ธันวาวันที่ 5เข้าไปแล้ว อาจจะเข้าหน้าแล้งฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ก็เลยต้อง พรวนดินรดน้ำ พรวนดินเราก็ต้อง เวลาบางต้นก็ นะแตกตาออกมาแล้วก็เป็นจังซี่ อันน่าจะ จักจะรอดบ่รอดนี่ต้นนี้ก็ได้ แต่ว่าก็น้อยต้น ส่วนมากก็แตกตาออกมา ทุกต้น ให้เห็นทุกต้นอยู่ แต่ว่าตายก็คงจะส่วนน้อย ต้นนี้ก็คือกัน แตกตาออกมาเต็มเลยนี่ เดี๋ยวก็ พรวนดินรอบโคนต้นแล้วก็ขยายหลุมออกให้กว้างกว่านี้ แล้วก็ บำรุงต้นละบาดเนี่ย รากก็น่าจะเดินแล้วบำรุงต้นบำรุงรากบาดเนี่ย ให้รากเขาเดินดีๆ ใบเก่านี่ก็เด็ดออกให้เบิดก็ได้ เดี๋ยวยอดใหม่เขาก็ ยอดเขาเดินแล้ว แต่ส่วนมากเขาบ่ใครเด็ดยอดเขาบ่ใบเก่าเขาหลายใบเก่าเขายังหลายก็ ยอดเขาจะแตกซ่า ปลูกแล้วก็ เด็ดใบเก่าออก ให้เหลือน้อยที่สุดอันต่อไป ตาเขาจะได้แตกเร็วๆโอ้หก ข้างหลุมก็ได้ ขนาดปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์ เหลียวบ่เห็นต้นบักสีดาแล้วเนี่ย <laughs> มีแต่หญ้าขึ้นรอบโคนต้นเลย คลุมดินเก็บความชุ่มชื้นไว้ก่อน ต้นนี้ก็กำลังแตกมา อัปเดตว่า ให้พี่น้องเขาเบิ่งว่า ต่อไป มันสิใช้เวลาโดนปานใด หงเป่าสือเพิ่นว่าเป็นหน่วยยากๆดูแลรักษายากสิปลูกใหม่ๆจังซี่ สิใช้เวลาโดนปานใดจังสิได้กินหน่วย จังสิเป็นหน่วยให้กินจังสิเจริญเติบโต เพราะว่า หลายๆท่าน หลายๆกูรูเพิ่นก็ว่า ฝรั่งหงเป่าสือนี่มันเป็นฝรั่ง พันธุ์หนาพันธุ์หนัก เป็นหน่วยยาก ดูแลรักษาบ่ดีก็บ่เป็นหน่วยให้กินเป็นหน่วยแล้วจับดอกมาแล้ว ดอกก็ร่วงโลนหน่วยก็โลนเพิ่นว่า ลองเบิ่งว่า ทดลองเบิ่งว่า ปลูกแล้ว สิใช้เวลาโดนปานใดจังสิเห็นหน่วยจังซี้นะ พยายาม ศึกษาเรียนรู้เข้าไป ตอนนี้ก็แตกตาดีแล้วเนี่ย ตาแตกออกมาเต็มแล้วจะเริ่มเติบโตให้บ่ ขุดหลุมน้อยๆปลูกเลยเนี่ย ขุดพอหลุมถุงเนี่ย ปลูก ไถก็บ่ได้ไถพรวนก็บ่ได้พรวนร่องก็บ่ได้ยก ปลูกใส่ในป่าหญ้านี่ล่ะนี่ เอ๊ะแต่หญ้าเต็มเนี่ย ก็ได้ตัดหญ้าไปเทื่อนึงแล้ว แต่ว่ารอบโคนต้นก็หญ้าเกิดขึ้นมาอีกแล้วจะคุ้มเบิดอีกแล้วเนี่ย หัวหน้าใหม่ๆก็บ่ได้หด เช้าแลงเพียงแต่หด ยามมื้อเช้าเทื่อเดียว พอซุ่มๆนี่ก็พอแล้วเราก็วัสดุพวก หญ้าพวกหยังก็บ่ทันได้คุ้ม ปากหลุมให้เขาเทื่อกะว่าจะ ขยายหลุมแล้วก็ ใส่เอาปุ๋ยคอกมาใส่ปุ๋ย เคมีจักหน่อย แล้วก็ จะหาวัสดุมาคุ้มเขาล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ หน้าแล้งแล้ว เมื่อก่อนเคยสั่ง กิ่ง ติดตามาปลูกหงเป่าสือนี่ แต่ว่าติดตามามันต้นน้อยๆทีนี้มาปลูกแล้ว ยอดทั้งๆเขาบ่เดิน ราก ตอนั่นก็รากบ่เดินเพราะว่าเป็นกิ่งตอนมาบ่แม่นกิ่งเพาะเมล็ดมันน่ะไป เขาบ่ขึ้นบ่เดินให้ ก็เลยว่า ทดลองว่าสั่งกิ่งแบบ ตุ้มตอนมาปลูกเลยคือจังฝรั่งกิมจูนี่มันสิได้บ่มันสิใหญ่บ่ซั่นนี่ สิให้สิได้สิใหญ่สิเจริญเติบโตให้บ่ ก็ เดี๋ยว สิมาอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆว่าต่อไปเขาจะเริ่มเติบโตเดือนไป สิได้เป็นหน่วยจักเดือนจังสิได้หน่วยจังสิไว้หน่วยได้ มันสิเจริญเติบโตเร็วใหญ่เร็วคือจังพวก ฝรั่งกิมจูนี่บ่ ฝรั่งกิมจูนี่ก็ หลังปลูก กิ่งตุ้มตอนแบบนี้ก็ อยู่ในราว5 เดือนก็สามารถไว้หน่วยได้แล้ว แต่ว่าหงเป่าสือนี่ ก็ยังบ่ทันแน่ใจเพราะว่าเคยซื้อต้นพันธุ์มาปลูกแล้วก็ได้กินหน่วยอยู่แต่ว่าหน่วยบ่ดก หน่วยบ่ดกแต่ว่าอาศัยเวลา ตอนนี้ก็ มีอยู่ต้นนึงเข้าปีที่2แล้วกำลังจะเริ่มห่อ แล้วก็ได้เริ่มห่อไปแล้ว 7-8 หน่วยแล้วตั้งเราก็เริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยติดตามานี่เป็นเริ่มเป็นดอกมานี่ก็ อาจจะ อันอยู่ดอกหลาย แต่ว่าเมื่อเขา เป็นดอกออกมาแล้วเขา หน่วยเขาสิร่วงบ่มันก็อยู่ที่การดูแลบำรุงรักษาเขา ว่าเขาจะ ให้ผลผลิตเขาสิใหญ่ให้เขาบ่ ต่อไปก็ดูแลรักษาต่อไปศึกษาต่อไป มือใหม่หัดปลูก มือใหม่หัดปลูก นี่เป็นหงเป่าสือ เป็นดอกหลายอยู่เนี่ยดอกแตกออกมาเนี่ยแต่ว่าสิจับหน่วยให้บ่เท่านั้นแหละ เพราะว่าหน้านี้ก็ ทั้งร้อนฮ้อนซะเหลือเกิน นะมีแต่ดอก หลายโพดเราก็บ่ได้เด็ดยอดน้ำ ปล่อยเขาไปสิเลยซะก่อนเพราะว่า ถ้าว่าเขาบ่เป็นหน่วย บ่เป็นยอดก็สิเอายอดไปเปลี่ยน มีโครงการว่าสิเปลี่ยนยอดของ ฝรั่งกิมจูให้เป็นหงเป่าสือลองเบิ่งทดลอง ต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปแล้วครับ